Golf Star โดยอิเดมิสึสุดยอดน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้พบกับสาวน้อยที่เป็น Player of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด ในรายการ เอ เอ็ม จี และเป็นนักกอล์ฟที่ตีเหล็กแม่นมาก พบกับน้องจีน่า
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จีน่าเป็นอะไรกับจีโน่
เป็นพี่น้องกันค่ะ
ไม่ใช่จีโน่จีนนะ
อ๋อ
อ๋ออ่าฮะอ่ะเดี๋ยวสิ
พี่ชายชื่อจีโน่
ใช่ค่ะ
นักกอล์ฟเหมือนกัน
โอ้เดี๋ยวมาอ่าเดี๋ยวมาวันนี้จะจะจะมาคุยกับเราด้วย
คือพูดง่ายๆเทปหน้าใช่ไหม
อืมเทปหน้า
เออรายการหน้าแล้วสิ่งแรกที่สุด
อ่ะ แนะนำตัวเองก่อน
จีน่า
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงศศิศรจงศรีอดิศรค่ะ ชื่อเล่นชื่อจีน่าอายุ สิบสาม ปีค่ะ
เรียนตั้งแต่ที่ไหนเนี่ยเรียนหนังสือที่ไหนชั้นอะไรเนี่ย
อยู่ The Excellence School ค่ะ อยู่ชั้นม หนึ่ง ขึ้นม สอง ค่ะ
โอเค
แล้วเล่นกอล์ฟตั้งแต่เมื่อไหร่
เล่นตอนประมาณ แปดเก้า ขวบค่ะ
แปดเก้าขวบ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเล่นช้านะ
ทำไมถึงเล่น
ถึงสิ่งแรกสุดถือว่าเล่นช้านะส่วนใหญ่หกเจ็ดขวบก็เล่นกันแล้วห้า
ช้า
ใช่ค่ะ
หกขวบใช่ไหม
นิดนึงแต่ว่าก็พอๆกับแพงกี้อ่ะแพงกี้ก็เริ่มเก้าขวบ
เออเออเออเก่งนะแพงกี้นั่นก็เก่ง
อืม อ่า
เก่งมาก
รู้จักเขาป่ะรู้จักเขาป่ะ
รู้จักค่ะ
กลัวเขาไหม
ไม่ค่ะ
คนละรุ่นคนละรุ่น
เออนักกอล์ฟ ไม่ใช่นักกอล์ฟเขาต้องตอบว่าไม่กลัว
เออ
มันต้องเจอกันอีกหลายแมตช์
อ่าถามก่อนทำไมถึงเล่นกอล์ฟลูก
อ่าโอเค
เพราะว่าตามพ่อไปที่สนามเก่าค่ะ
อ๋อแล้วพ่อไปเล่นบ่อยไหม
ก็เลย ก็ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นค่ะค่ะ
ทุกวัน
ไปตาม driving range ก่อนมั้งช่วงแรกๆหรือไปที่สนามเลย
ไป diving range ก่อนค่ะ
อืม
อืมก็เลยชอบชอบก็เลยขอพ่อเล่น
ใช่ค่ะ
หรือพ่อบังคับเล่นเอาเอาสักอย่างหนึ่ง
ไม่ค่ะ ชอบเองค่ะ
แล้วเป็นไงเราไปลองครั้งแรกเนี่ยตีลูกโดนไหม
ไม่โดนค่ะ
<laughs> เหมือนคนทุกคนนะ
ใช่เออพี่ตีโดนป่ะ
แต่ โดน
โดนอะไรโดนหน้าแข้ง
โดนตี เอออ่ะมีส่วนตอนเด็กๆจำไม่ได้แล้ว
ผมก็ตีไม่โดนไม่
ผม
มีน้อยคนที่จะตีครั้งแรกแล้วโดนลูก
อืม
มันยากมากเลยนะคะแบบใบเหล็กต้องใหญ่แต่ลูกกอล์ฟแบบลูกแค่นี้
นะ เออ
และตอนนี้ล่ะทันตอนนี้อ่ะเก่งแล้วสิต้องตีโดนเยอะแล้ว
ไม่เก่งได้ไงเป็น
เอาสิ่งแล้ว เออเอาเอาถ้วยกี่ใบด้วยเป็นอะไรเออ
เป็น Player of the Year เนี่ยไอรายการ
อะไร
เอ เอ็ม จี ซึ่งบอกว่าปัจจุบันเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย Gens Golf Tour เนี่ยมันคืออะไรอธิบายนิดนึง
เจนส์ กอล์ฟทัวร์ ก็เป็นเหมือนเก็บคะแนนสะสมทั้งปีอะค่ะ แล้วก็ได้เสื้อผ้าได้แข่งฟรีปีต่อไปค่ะ
ถ้วยกี่ใบเอางี้เดี๋ยวถ้วยกี่ใบสิสิ
นี่ นี่เมื่อเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อปีไหน
เมื่อปีที่แล้วค่ะ ปลายปีที่แล้วประมาณธันวาค่ะ
แล้วปีนี้เริ่มตี
อืม
under บ้างหรือยัง
ยังค่ะ ยังแบบบวกบวกนิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะ
ดูนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วแท่นทีที่ตีนี่ทีอะไรทีแดง
ทีขาวทีแดงค่ะ ถ้าเป็นเจนส์ยังเล่นทีแดงอยู่ แต่ถ้าเป็น ที จี เอช้างก็จะเล่นทีขาวแล้วค่ะ
อ๋อ
ที่ขาวที่ผู้ชายเขาเล่นนะนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสิ่งแรกที่สุดตอนนี้มีถ้วยกี่ใบ
ยี่สิบกว่าใบค่ะ
ท่านผู้ชมครับยี่สิบกว่าใบ
เออ
แล้วโรงเรียนเราเนี่ยนะ S The Essence เขารู้ไหมว่าเรามีถ้วยยี่สิบกว่าใบเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
วันนี้รู้แล้ว
อ่าอาทิตย์หนึ่งซ้อมกี่วัน
ครับ
ซ้อม หกวันค่ะ
หกวันเจ็ดวันที่ซ้อมหกวัน
ค่ะ
อยู่ driving range
อยู่ Driving Range ค่ะ
อยู่ driving range
แล้วก็จะมีออกรอบวันหนึ่งค่ะ
ออกรอบวันหนึ่งอยู่ driving range ที่ซ้อม
ถือว่า ในหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมวันหนึ่งคือในหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ่า
อาทิตย์
อยู่ driving range ที่ซ้อมอะไรบ้าง
ซ้อมไดชิปพัทค่ะ ครบเลย
drive chip putt
ชิปแล้วก็พัทค่ะ
นะทุกเหล็ก
ไม่ค่ะ แล้วแต่วันค่ะ ก็จะมีเป็นวันซ้อมเหล็กสั้นเหล็กกลางแล้วก็เหล็กยาว
อืมแล้วดูแลร่างกายด้วยการออก
ฟิตเนสค่ะ
ฟิตเนสด้วย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอายุขนาดนี้ฟิตเนสกันแล้วเหรอ
อ่า
อืมใช่ค่ะ
ว่ายน้ำไหม
ไม่ไม่ได้ว่ายค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ว่ายเลย ตั้งแต่โควิดมา
อ๋อไม่ได้ว่าย
ฟิตเนสคืออะไร
สร้างกล้ามเนื้อค่ะให้
เช่น
สร้างกำลังขาแล้วก็กำลังแขนให้แข็งแรงขึ้นค่ะ
เล่นท่าไหนเล่นท่าไหน
โอ้โหเยอะเลยค่ะ
มียกน้ำหนักไหม
มีค่ะ
แต่ไม่ต้องยกเยอะนะเพราะอายุยังน้อย
ใช
อืม่ใช้เวลาอยู่สนามได้กี่ชั่วโมง
สองชั่วโมงนิดสามชั่วโมงค่ะ
สองสามชั่วโมงนะคะก็ถือว่าก็โอเคละ
อืมไม่โอเค
ทำไม
น้อยไปน้อยน้อยไปความหมายเมื่อกี้คำตอบไงหนึ่งอาทิตย์ออกรอบวันเดียวสองวันน้อยไป
อืม
คือถ้าเทียบกับเด็กต่างประเทศนะที่เราเคยคุยเสมอนะครับ ในต่างประเทศ high school หรือไงบ่ายโมงบ่ายสองเขาไล่ให้ไปเล่นกีฬาเล่นกอล์ฟแล้วออกรอบกันทุกวัน
อืม อืม
มันทำชำนาญใช่ไหมเราโอกาสมันน้อยเรียนถึงกี่โมง
ใช่ค่ะ สี่โมงค่ะ
สี่โมงครับท่านท่านฮะท่านครูบาอาจารย์ครับ ผมว่าบ่ายสองโมงพอแล้วครับออกกำลังกายกันนะครับนะฮะก็เราๆนี้ที่ในต่างประเทศก็แบบนี้ทั้งนั้นแหละจะเรียนอะไรกันมากมาย
เออ ใช่ เออสมองเสื่อมหมดเรียนมากอ่ะอ้าวอย่างนี้
สี่โมงโอเคเลยได้ออกรอบวันเดียวแต่เก่งอะ
ต่อ อืม ตอนนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยจุดเด่นของเราอยู่ตรงไหน ลูกอะไร
จุดแข็งเนี่ย
จุดแข็ง
driver หัวไม้ approach ลูกสั้นลูกพัตเออมาเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ในนี้อ่านมาแล้ว ลุงอ่านมาแล้วในเนี้ย
จุดแข็งก็จะเป็นเหล็กค่ะ
อ่า
เหล็กคือ
ขึ้นขึ้นกรีน
ใช่ approach ขึ้นก
เหล็กคม
approach แม่นมาก
รีนค่ะ
เหรอ
อ่า แล้ว drive ไกลเท่าไหร่ carry เท่าไหร่อ่า
driver carry สองร้อยค่ะ ประมาณสองร้อย
ประมาณสองร้อยโอ้ขณะนี้
เอารวมๆก็สองร้อยยี่สิบได้อะนะ
ใช่ค่ะ
อ่ารวมๆสองร้อยยี่สิบ
ก็ถือว่าไกลนะแต่นี่คือจุดแข็งคือเหล็ก
อ่าก็
ใช่ค่ะ
แล้วพัดเหรอพัดชิปพัดเหรอ
พัต ชิพัตโอเคค่ะ พอไปได้ แต่ไม่ได้แบบแม่นขนาดที่ว่าจะเก็บได้ทุกลูกค่ะ
อืม
อืมอืม
คือ ถ้าเผื่อจะเก่งจริงๆอ่ะอยากเป็นโปรไหม คืออยากเป็นโปรชิปพัตโดยเฉพาะพัตนี้ต้องสุดยอดสุดๆเลยอ่ะ
อยาก ใช่
พอใช้ได้ก็ นะ qualify แถวๆก็คลับเฮาส์อ่ะไม่ได้ต้อง ต้องซ้อมมาเยอะแล้วนี่ไปแข่งต่างประเทศบ้างหรือเปล่าที่ผ่านมา
มีตอนไปก่อนโควิดอะค่ะ
ตอนโควิดเออ
ใช
ไปไหนคะ
ตอ่นนั้นประมาณสักสิบขวบสิบเอ็ดขวบได้ไหม
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เหล่านั้นไปไหนเออไปไหน
ไปมาเลค่ะมาเลเซียของ ยู เอส Kid Golf ค่ะ
ยูเอส Kid ที่มาเลเซียอืมเด็ก
เออ ก็มีเด็กเก่งๆไปเยอะนะ
เด็กไทยไปเยอะเออตั้งใจอยากจะไปคัดทีมชาติไหม
ใช่ค่ะ ก็กะว่าปีนี้จะลองไปคัดดูค่ะ
อืม นะครับเพราะว่าเด็กรุ่นนี้ไปกันหลายคนแล้ว
เก่งเก่งๆรุ่นนี้มีเยอะนะช่วงนี้เนี่ย
แล้วตั้งเป้าหมายในชีวิตตัวเองไว้ไหมในนี้เขียนบอกว่าอยากได้ทุนเพื่อที่จะไปเรียนในต่างประเทศ
ใช่ค่ะกะว่าจะเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยมา turn pro หรือไม่ก็อาจจะ เรียนจบแล้วก็ไปทำธุรกิจอาจจะเล่นกอล์ฟแบบเข้าสังคมเฉยๆค่ะ
อื
อืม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 
ม เห็นไหมมีตัวอย่างอยู่คนพี่สตังค์รู้จักโปรสตังค์ไหม
รู้จักค่ะ
อ่ารู้จักเคยมานั่งอยู่ตรงเนี้ยนะ พี่สตังค์เขาได้ได้ทุนของมหาวิทยาลัยที่อิลลินอยส์ แล้วเขาเรียนจนจบจบเกียรตินิยมด้วยนะคะ อ่าเกียรตินิยมอันดับสองด้วยซ้ำมั้ง
ใช่
แล้วกลับมาเมืองไทยถึงมา turn pro แล้ว turn pro เนี่ย เอ่อก็ไปได้ได้ทัวร์ไต้หวัน นะครับสามารถที่จะเล่นในทัวร์ไต้หวันได้แล้วก็ไปคิวที่เกาหลีล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเอ่อโทรศัพท์มาบอกว่าคิวที่เกาหลีทัวร์รองนะไม่ใช่ทัวร์หลัก
ค่ะ
ก็ได้แล้ว แล้วอะไรอีกไหม น้องสตังค์เมื่อวานส่งรูปมาให้ดู ไปได้สปอนเซอร์ใหม่ปิง
เหรอ
อ่าได้สปอนเซอร์จากปิง
โอ้ได้ปีก็ถือว่าใหญ่นะสปอนเซอร์ใหญ่
ทั้ง ครบชุดเลย
ครับ
นะฮะก็เราก็เป็นคนแนะนำไปเพราะว่า
อืม
สนิทกับแม่เขานะครับ
แล้วก็ต้องในช่วงต่อไปต้องซ้อมเตรียมซ้อมให้ดีเพราะว่า
แล้ว
ต้องไปเล่นที่ต่างประเทศการแข่งขันที่ต่างประเทศเขาจะมาดูตัวกัน
อ่า
ต้องต้องเก่งขนาดนั้นเลยอย่าลืมนะชิปพัตต้องสุดยอด
ค่ะ
พอใช้ได้ไม่ต้องไป
บางทีเนี่ยเขาจะมีแมวมอง
ไปเป็นหมอเลย
ค่ะ
เดินตามดูเลยนะ ถ้าเราเล่นดีเนี่ยเขาเขาเข้ามาทาบทามเลยดูเห็นพวกสาวเกาหลีที่มาเมืองไทยตอนหน้าหนาวนะ
เรียนเยอะ อ่า
เห็นค่ะ
แต่ละสนามแต่ละสนามเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดพร้อมทั้งโค้ช โอ้โหแล้วมุ่งมั่นซ้อมตั้งแต่เช้ายันเย็นซ้อมยันเย็น
โค้ชบอกไปออกจาก
ยูนิแลนด์เนี่ยเต็มเลย
เออบอกออกจาก
ใช่ค่ะ
เออ
โรงเรียนเลย แล้วก็เดี๋ยวมีมีครูมาสอนบางวิชาสำคัญสำคัญ เพราะจะเป็นโปรเนี่ยมันต้องเป็นโปรตั้งแต่เด็กไง
ใช่
งั้นเราต้องซ้อมเยอะหาเวลาเยอะเพราะต้องเรียนตั้งถึงสี่โมงเย็น My God
อ่ะขอให้โชคดีก็แล้วกัน
โอเค สุดยอดสุดยอด
นะ เอ่อบอกแฟนๆหน่อยว่าจะจะเชียร์ จะเชียร์น้องจีน่าจะต้องเชียร์ผ่านอะไรเดี๋ยวเราขึ้นข้างล่างให้ด้วย
ถ้าเป็น Facebook ก็จีน่าศศิศรจงศรีอดิศรนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ Instagram นะคะก็จะเป็นศศิศรจุดศูนย์เก้าค่ะ
ครับ
อืมสศิ
ภาษาอังกฤษ
สศิสอน โอเค
ค่ะ
โอ้พี่พี่ผมผมพูดนิดนึงนะครับผมบอกได้เลยหลายคนที่กำลังชมอยู่เนี่ย
ขอบคุณมาก
น่ารักอ่ะ
เออ
คือ ขึ้นกล้องแล้วเป็นนักกอล์ฟเก่งถ้วยตั้งเยอะแยะแล้วรูปที่เรา
ขึ้นกล้อง
ออกให้ดูนะ ไม่ว่า driving range หรือพวกรูปที่เป็นวิดีโอนะ
ขึ้นกล้องเพราะว่าตอนนี้
เก่งมาก
ซ้อมหนักดูผิวสิ
อ่า
อ่า
ไม่ใช่หรอกเมษามร้อน
มันร้อนมันร้อน
ร้อน แล้วทางเราก็ฝากหลานด้วยนะครับ จีน่าบอกได้เลย มีอนาคตครับ เพราะวงสวิงที่เราเห็นสุดยอดครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ